สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆ สวัสดียามเที่ยงวันนี้นะครับ วันนี้ยามเที่ยงน้องนี้มีพระเลี่ยมกรอบนะครับ รุ่นรวยแสนล้านมาแบ่งปันพี่น้องนะครับนะแบบเลี่ยมกรอบนะฮะจากวัดนะครับ วันนี้มีมาให้หลายรายการเลยครับพี่ๆนะฮะถ้าหากลองชอบนะฮะพี่ๆชอบสนใจรายการไหนนะพี่สามารถติดต่อนะฮะได้ที่ ID Line และเบอร์โทรได้เลยนะครับ วันนี้ก็มีมากมายหลายรายการเลยทีเดียวนะครับ นี่ฮะบอกเลยว่าสวยมากๆครับ บอกเลยว่าสวยมากๆนะครับ เดี๋ยววันนี้ลองเลือกชมดูนะครับพี่ๆนะฮะถ้าชอบสนใจรายการไหนนะครับ ติดต่อได้เลยที่ ID Line และเบอร์โทรได้เลยนะครับ วันนี้บอกเลยว่าทีเด็ดนะฮะหลายๆรายการเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูรายการที่หนึ่งกันเลยครับพี่ๆนะฮะสำหรับวันนี้นะครับ มาดูรายการที่หนึ่งกันพร้อมๆกันครับ รายการที่หนึ่งครับ วันนี้นะครับ ขอนำเสนอที่นะครับ องค์นี้เป็นล็อกเก็ตนะครับลองนี้องค์นี้เป็นล็อกเก็ตสวยๆเลยครับ นี่ฮะนี่ครับ เป็นล็อกเก็ตเลี่ยมกรอบนะครับนะเลี่ยมกรอบสวยๆกันเลยครับนะนี่ฮะนี่ฮะน่าจะกันน้ำเรียบร้อยนะครับ พี่นี่กันน้ำเรียบร้อยนะครับนะครับสวยๆแบบนี้นะครับนะด้านหลังเป็นแบบรีดด้วยนะฮะรีดขอบด้วยนะครับนะเลขค้นเบอร์ 40 นะครับนะครับ ถือว่าสวยเลยครับนะสำหรับรุ่นรวยแสนล้านนะครับ นี่รายการที่หนึ่งนะครับพี่นะครับนะครับ500นะครับ500นะครับ550 บาทครับนะองค์นี้นะองค์ที่หนึ่งนะครับ สวยๆเลยนะครับพี่ชายนะครับ องค์ที่หนึ่งนะฮะต่อมาเป็นองค์ที่สองครับพี่ชาย องค์ที่สองครับมาเป็นองค์นี้นะฮะองค์ที่สองมาเป็นรายการนี้ครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับ ทองแดงผิวสวยๆแบบนี้เลยครับนะฮะเนื้อทองแดงผิวไฟสวยๆแบบนี้เลยพี่ด้านหลังนะครับ เป็นงานสามกษัตริย์นะครับนะเงินทองนาคนะครับนี่ฮะเป็นถุงเงินถุงทองนะถุงนาคนี่ฮะด้านหลังนะครับเลขค้นเบอร์69นะครับเลขค้นเบอร์69นะฮะตรงสังคตินี้นะฮะจะอุดมวลสารไว้พี่นะฮะนี่ฮะตรงสังคติจะอุดมวลสารไว้นะครับนะฮะจะเปิดแบ่งปันพี่น้องอยู่ที่รายการนี้เปิดแบ่งปันพี่น้องอยู่ที่นะฮะ450 บาทพอพี่นะครับแบ่งปันพี่น้องอยู่450 บาทพอนะครับนี่ฮะมีองค์เดียวนะมีองค์เดียวนะพี่นะครับ รายการที่สองนะครับนะครับนี่พิเศษราคาพิเศษแล้วนะพี่นะไม่ลดไม่ได้แล้ว <laughs> ลดไม่ได้แล้วนะครับพี่นะ ต่อมาฮะรายการที่สามครับ รายการที่สามนะฮะโทษทีพี่นี่รายการที่สามครับ รายการนี้เป็นแช่น้ำมันนะว่านเสือนะครับ เป็นเนื้อมหาชนวนนะครับนะจะมีคำสอนของหลวงปู่จือนะครับพระพุทโตนะฮะอยู่ในนี้ฮะนี่ครับเลี่ยงกำน้ำเรียบร้อยแล้วพี่นะฮะเลขค้นเบอร์58นะครับอย่าให้กิเลสแซงธรรมกรรมมันยุติธรรม ถ้ากรรมอีหยังไว้นะครับ ก็คืนสู่ผู้นั้นนะครับ นี่คำสอนนะครับนี่ฮะรายการนี้นะครับนะ500 บาทนะครับ500 บาทนะครับนี่นะครับ รายการที่3นะครับ ต่อมารายการที่4ครับนี่รายการที่4ครับเป็นอีกหนึ่งองค์นะครับนี่ เลขค้นเบอร์61นะครับ โทษคนอื่นเท่าภูเขาโทษตัวเราไม่เห็นเลยไม่ต้องไปอยากรู้ใจคนอื่นหรอกรู้ ใจตัวเอง ก็พอนี่นะครับ นี่ฮะนี่ฮะจมูกไม่ได้โดนนะครับนะเป็นผิวของโลหะนะครับนี่ฮะเป็นผิวโลหะเฉยๆนะครับนี่ สวยๆเลยครับรายการนี้ผมขอ450บาทแล้วกัน รายการที่4ผมขอ450บาทแล้วกันนะครับนะ นี่ฮะสวยๆนะครับต่อมาเป็นรายการที่5ครับ รายการที่5ครับนี่เป็นหนึ่งองค์นะครับเป็นเนื้อมหาชนวนต่อ9รอบแช่น้ำมันว่านเสือครับรายการนี้ก็เป็นคำสอนเหมือนกันพี่เลขคนเบอร์98นะครับโทษคนอื่นเท่าภูเขาโทษตัวเราไม่เคยนี่คำสอนเหมือนเมื่อสักครู่เลยนะฮะนี่ฮะ สวยๆนะครับนี่รายการที่5นะครับนี่ฮะรายการนี้นะครับต่อ9รอบนะครับ รายการนี้ขอที่500บาทนะครับรายการนี้ขออ๋อนะครับผิวนี้จะเหมือนต้นจมูกเหมือนกันนะครับแต่ไม่ได้โดนด้วยนะเอาไป450บาทเท่ากันพี่นะครับนะ450บาทเท่ากันครับพี่นี่ฮะสวยๆนะพี่รายการที่4ที่5ต่อมาครับต่อมาเป็นรายการที่6นะครับการที่6นะครับขออนุญาตนะครับ6กับ7ผมขออนุญาตแจ้งเลยนะครับรายการนี้นะครับนะจะหลุดนิดนึงนะฮะเลขค้นเบอร์38นะครับเลขค้นเบอร์38กับ อันนี้นี่รายการ6ก่อน รายการนี้จะกุดหลุดพี่นะปั๊มหลุดมาหน่อยนะครับนะปั๊มหลุดมาหน่อยครับ นี่ฮะ เลขค้นเบอร์38นี่ฮะ นะครับผมขอเท่าทุนพี่นะครับผมขอเท่าทุนขาดทุนด้วยมั้งค่าส่งเนี่ยผมขอแค่350บาทพอพี่ นะครับผมขอแค่350บาทพอพี่นะครับหลุดนะแต่สวยนะความคลาสสิกถ้าใครชอบแบบคลาสสิกก็โอเคนะครับ นี่ฮะขอ350บาทพอพี่รายการที่6ต่อมารายการที่7นะครับถือว่าเป็นทีเด็ดเหมือนกันนะรายการนี้เป็นเนื้อตะกั่วพี่ตะกรุด3ดอกนะครับก็มีทองเงินนาคเนี่ยฮะทองเงินนาคเลขค้นเบอร์เบิ้ลด้วย77เลขค้นเบอร์เบิ้ลด้วย77นะครับพี่ดูฮะดูความสวยนี่ฮะ นี่ฮะ หลุดนิดนึงนะฮะหลุดไปนิดนึงนะครับก็นะครับผมขอเท่ากันพี่350บาท นะครับขอ350บาทเท่ากันขาดทุนยอมขาดทุนเลย นะฮะยอมขาดทุนเลยนะครับนะหลุดแต่ใครชอบนะความคลาสสิกก็ไม่เป็นไรพี่นะครับอย่างน้อยก็ไม่หลุดจากกรอบนะครับถือว่าบูชาได้ความสวยความคมไม่เหมือนกันเลยพี่ นี่ฮะ ชัดเจนครับเนี่ยรายการที่7นะครับ ต่อมารายการที่8นะครับ รายการที่8นะครับก็จะเป็นเนื้อกันไหลทอง นี่ฮะรายการที่8มาเป็นเนื้อกันไหลทองนะฮะ รายการนี้สวยเลยนะครับกันไหลทองนี่ฮะ นะฮะ เลขคนเบอร์หมายเลข2ครับภาพไม่ยอมนี่ นะภาพนี่โอเคภาพกลับมาแล้ว นี่ฮะสวยๆกันเลยนี่ฮะต่อ9รอบนะพี่ชายนะครับต่อ9รอบแล้วก็มีฝั่งเพชรสังกตินะครับเต็มเลยนะครับนี่ นะครับลองเลือกดูได้นะครับรายการนี้ก็นะ550บาทนะครับเลขคนเบอร์หมายเลข2ขอ550บาทนะครับ รายการนี้นะครับ EP นี้ถือว่าพิเศษเลยนะครับนะสำหรับที่เป็นงานเรียบกรอบนะครับรายการที่8นะครับ มาลุยกันต่อพี่รายการที่ 9 นะครับ รายการที่ 9 นะครับ รายการที่ 9 นี่ฮะ นี่รายการที่ 9 ครับ ขอนำเสนอนะครับ มาเป็นเนื้อ อ่ะตัดชิดนะฮะตัดชิดกันไหลเงินนะครับ เลข code number 15นะครับ เลข code number 15นะครับรายการนี้ขอที่ 350 บาทพอนะครับ พิเศษให้ขอ 350 บาทพอพี่รายการที่ 9 ต่อมารายการที่ 10 ครับ รายการที่ 10 นะครับ ขอเป็นองค์นี้นะครับ เป็นแบ็คโรเดียมนะฮะแบ็คโรเดียมทองนาคนะครับนะเขาเรียกว่า 3 กษัตริย์ เลข code number 15ครับ องค์นี้ขอที่ 400 โอ้โห พี่ดูนะเหรียญยังหนาพี่เหรียญยังหนานะครับไม่ใช่หน้ากากนะ ไม่ใช่หน้ากากนะพี่เขาเรียกว่าตัดชิดนะครับ นี่ดูความหนาของเหรียญนี่ครับรายการนี้ขอที่ 400 พี่รายการที่ 10 นะครับ นะครับ ส่วน EP วันนี้ก็มีมาแบ่งปันพี่น้องนะครับ 10 รายการนะพี่หากชอบถูกใจกันไหนก็สามารถติดต่อได้ที่ ID Line และเบอร์โทรได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ฝากขอบคุณพี่ทุกท่านที่ติดตามด้วยนะครับ แล้วมาพบกันต่อครับนะ วันนี้ครับขอบคุณมากๆครับ พบกัน EP เย็นนะครับ